โอ้โห โอ้โห โอ้แก้วหูแตกเลย เสียงดีชื่นใจเหลือเกิน ศิลปินคงชื่นใจนะคะ พร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆ ต้อนรับศิลปินของเรา ตั๊กแตนชลดา
ยกแก้วเพียวเพียวแล้วตามจอ บอกใจให้ลืมเขาซา อกหักบ่ตายดอกนะแค่คนหลายใจ ทิ้งไป ลืมโศกในวันนี้ ยอมดีกรีรักษาใจ ดื่มให้คนที่มันใจร้าย แด่คนนิสัย บ่ดี สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะแฟนๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ เสียงอยู่ไหนคะเสียง ขอบคุณค่ะ อ่ะโยกหน่อยเร็ว โยกค่ะ เมาหรือยังเพื่อนพ้องคนอกหักดื่มให้รักให้สวยก่อนนะอย่าจากกันเคยเป็นเหมือนกันไหมที่ซื่อสัตย์ย้อนหักมันสุดท้ายมันแอบลอยไปกินกัน เคยเป็นจังสี อยากสิใส่เดียวพอเรียนมาเพียวเพียวแต่คนเขียวเขียวที่มันบ่หูจักพอก็ไม่ให้เจ็บหลายมันเหลือใจได้เนาะคือไป ฮ็ดกันได้ลงคอเทนอใจ เมาส่ำใดจึงสิลืมคนสวยๆมันตายจากหัวใจเฮานี้ ลุกขึ้นลายบกน้ำตาแห่งไหลที่ที่ยังบ่มีวี่แววสิลบเลือน เมาส่ำใดสิล้างใจได้ดีกรีคิดว่าสิดีขึ้นแห้งเจ็บดื้อ บอกใจให้จื้อให้จำว่าอย่าไปหักสิขอดึงที่ยังส่งคนมันเบิดใจ สุดท้ายคน สัว ลำเบิงบ่มีหางมันก็ตกเรื่อยไป นอกใจได้แม้คนที่หักมันจริงบริเงินเด้ละภาษาคนที่มันบ่เคยหักจริง ให้เฝ้าติ้งคิงจากลาคันว่าสิไป เมาส่ำใดจึงสิลืมคนสวยๆมันตายจากหัวใจเฮานี้ ลุกขึ้นลายบอกน้ำตาแห่งไหลที่ที่ยังบ่มีวี่แววสิลบเลือน เมาส่ำใดสิล้างใจได้ดีกรีคิดว่าสิดีขึ้นแห้งเจ็บดื้อ บอกใจให้จื้อให้จำว่าอย่าไปหักสิขอดึงแค่ส่งคนมันเบิดใจ คนสวย เมาส่ำใดจึงสิลืมคนสวยๆมันตายจากหัวใจเฮานี้ ลุกขึ้นลายบอกน้ำตาแห่งไหลที่ที่ยังบ่มีวี่แววสิลบเลือน เมาส่ำใดสิล้างใจได้ดีกรีคิดว่าสิดีขึ้นแห้งเจ็บดื้อ บอกใจให้จื้อให้จำว่าอย่าไปหักสิขอดึงที่ยังส่งคนมันเบิดใจ เมาส่ำใดจึงสิลืมคน แม่อยากมีแดนเซอร์กิตติมศักดิ์จังเลยเนี่ยเห็นแต่ฝั่งนี้ เต้นแรงๆหน่อยได้ไหมฮะเฮ้ วู้ ไป ยังไง เฮียเฮียเฮีย โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกไปย่อมาโยกเอาความโศกทิ้งไป ให้บ่ฮักจะสั่งหัวจะใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาใหม่แต่ความสุขทางใจ ที่ได้ใส่หมอลำ งานบุญอยู่ใส่ขอแต่ได้ยินเสียงฝนที่ตกมา บ่เคยเก่งจากเถือแกงสดสดเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อ หมอลำใส่ผู้เฒ่าสันสาสู้เสือย้อนเพิ่นเปิดเพิ่นเบื่อ ย้อนที่ฝุ่นยังไงงองอ้าวไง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 งอ เฮ้ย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  เพื่อนหญิงพร้อมบอกค่ะ เพื่อนเธอพร้อมบอกค่ะ คนโสดขยับมา สิพายา ยาวยาวยาวสำหรับเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเขาอย่าโศยาซึม ตรึมตรึมตรึมน้ำที่นั้นตรึมตรึมตรึมวันให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไป เต้นกันแน่เนาะบ่สนพวกกอดผู้ใดเป็นหน้าเวทีบ่สั่งความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมันปวด ไปยกแรงๆหน่อยแล้ว เฮ้ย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 โอ้ยเอวดีจัดไปจัดไป แม่ สุดยอด ขอแรงขึ้นอีกได้ไหมคะเอ้ย เฮ้ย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 โอ้โห เพื่อนหญิงพร้อมบอกคะเพื่อนเธอพร้อมบอกคะคนโสดขยับมา สิพายา ยาวยาวยาวสำหรับเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเขาอย่าเศร้าอย่าซึม ตรึมตรึมตรึมน้ำที่นั่นตรึมตรึมตรึมมันให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไปเต้นกันแน่เนาะบ่สนพวกกอดผู้ใดเป็นหน้าเวทีบ่สั่งความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมันปวด เฮ้ยเฮ้ยไอ้ใจของผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนนะของพอสุนี สิไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจ ของสิ่งที่หาอยู่แสก็มี ตั้งแต่เมื่อที่อายทิมป่าน้องก็อยากบอกว่าน้องสบายใจดี ก็แค่ผู้ชายสัวสัวหลายใจแบบนี้ โอ้ บ่งึดจักเม็ด คำเมื่อที่เขาทิ้งป่าบ่ต้องมาขอคืนดีหัวใจดวงนี้ มันชินแล้ว ฉันไปหาคนไม่น้องบ่ได้อยากเป็นควายสิไปใส่อาทางใดก็ไป บ่ต้องมาขอร้องขอความเห็นใจจากน้องให้ไอ้กลับบ้านคืนไปสักไป บ่อยากเว้ากับคนใจร้ายคนบ่จริงใจมันเสียเวลาช่วยกันร้องดังๆหน่อยแล้วมา ก็แค่ผู้ชายหลายใจก็ผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนนะของพ่อสุนี สิไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจของสิ่งที่หาอยู่ใส่ก็มี ตั้งแต่เมื่อที่ไอ้ทิมป่าน้องก็อยากบอกว่าน้องสบายใจดี ก็แค่ผู้ชายสัวส ตัวหลายใจแบบนี้ โอ้ย บ่อยากเว้ากับคนใจร้ายคนบ่จริงใจมันเสียเวลา ก็แค่ผู้ชายหลายใจกับผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนนะของพอสำนี สิไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจ คนที่สี่หาอยู่แสก็มี ตั้งแต่เมื่อที่อายทิมปาน้องก็อยากบอกว่าน้องสบายใจดีก็แค่ผู้ชายชัวสัวหลายใจแบบนี้ โอ้ ยก็แค่ผู้ชายหลายใจกับผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนนะของพอสำนี สิไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจของที่สี่หาอยู่แสก็มี ตั้งแต่เมื่อที่อายทิมปาน้องก็อยากบอกว่าน้องสบายใจดีก็แค่ผู้ชายชัวสัวหลายใจแบบนี้ โอ้ยบ่งึดจักเม็ด สำหรับทุกๆรอยยิ้มแล้วก็ทุกๆเสียงปรบมือนะคะจากพี่น้องแฟนๆที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะที่อยู่ตรงนี้นะคะใน เซ็นทรัลเวสต์เกตนะคะกับงานผ้าไหมมัดหมี่แล้วก็เสื้อผ้าสำเร็จรูปหลายแบบนะคะซึ่งงานวันนี้เนี่ยตั๊กแตนรู้สึกดีใจมากๆเลยที่มีโอกาสได้มามอบความสุขให้กับแฟนๆทุกท่านนะคะต้องขอบคุณนะคะทางพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นด้วยนะคะขอบคุณ แฟนๆทุกคนที่มารอให้กำลังใจกันตรงนี้นะคะมารอนานไหมคะ นานไหมจ๊ะ แม่บอกไม่นานฝั่งนี้บอกนาน ฮะมากี่โมงนะ ตีห้าฮะ มาทำอะไร มาทำอะไรตีห้าคะ อย่าบอกนะว่าตามไปตั้งแต่เมื่อคืนเลยไม่นอนน่ะ เมื่อคืน อ่าเมื่อคืนวัดชะลอ ยังไม่เข้าบ้านเหรอคะ ตายแล้วเขาจะไล่ออกจากการที่ทำงานแล้วเนี่ย อาบน้ำยังอาบน้ำยัง ฮะเอาแต่ว่าเมื่อคืนเจอกันนี่อีกชุดหนึ่งไม่ใช่เหรอ อ๋ออาบน้ำแล้วเนาะเออลาออกเลยไหม โอ้ถ้าจะตามทุกงานขนาดนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะแฟนๆค่ะวันนี้ตั๊กแตนไม่ได้มีมาฝากเพียงเท่านี้นะคะสำหรับผลงานเพลงนะคะยังมีเพลงเพราะๆอีกหลายบทเพลงนะคะที่มาฝากกันแล้วก็ไม่ได้มีเฉพาะเพลงสนุกด้วยมีผลงานเพลงช้าๆซึ้งๆนะคะกินใจสไตล์ตั๊กแตนกันเลยทีเดียวเชียวถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวไปฟังผลงาน